สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงของว่างง่าย ๆ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ นั่นก็คือวอลนัทแต่รู้ไหมครับว่าทำไมมันถึงถูกยกให้เป็นสุดยอดอาหาร โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับคนที่ก้าวเข้าสู่วัย สี่สิบ plus เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ คือต้องบอกว่าวอลนัทเนี่ยไม่ใช่แค่ถั่วธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือพระเอกที่นักโภชนาการทั่วโลกเขายกนิ้วให้เลย แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้มันพิเศษขนาดนั้น ตามมาดูกันเลยครับ และนี่คือความลับข้อแรกเลยครับ จุดเด่นที่สุดที่ทำให้วอลนัทโดดเด่นแซงหน้าถั่วอื่นๆ ก็คือ มันเป็นเหมือนขุมทรัพย์ของโอเมก้า สาม จากพืชเลยครับ ซึ่งมีในปริมาณที่สูงมากจริง ๆ โอเมก้า สาม ที่ว่าเนี่ยนะครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันก็คือกรดอัลฟาไลโนเลนิก หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า เอ แอล เอ ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะชั้นดีเลย ที่คอยปกป้องหลอดเลือดหัวใจของเราโดยตรง ช่วยลดการอักเสบเล็กๆ น้อยๆ ในระดับเซลล์ ซึ่งเรื่องนี้แหละครับ ที่สำคัญมากๆ เมื่ออายุเรามากขึ้น แล้วพลังของวอลนัทเนี่ย มันไปช่วยปกป้องส่วนไหนของร่างกายเราเป็นพิเศษบ้าง คำตอบก็คือ สอง อวัยวะที่สำคัญที่สุดของเราเลยครับ นั่นก็คือ หัวใจและสมอง ทีนี้มาดูการเปรียบเทียบที่ทำให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับสำหรับหัวใจของเราเนี่ยวอลนัททำหน้าที่เหมือนเป็นทีมทำความสะอาดชั้นยอดเลยครับ คอยจัดการไขมันส่วนเกิน ช่วยลดการอักเสบในหลอดเลือด ส่วนสมองล่ะ โอ้โห มันทำหน้าที่เป็นเหมือนบอดี้การ์ดส่วนตัวเลยครับ คอยปกป้องเซลล์ประสาทของเรา ซึ่งผลที่ได้ก็คือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพความจำ ลดอาการสมองเบลอๆ หรือคิดช้าที่หลายคนในวัยนี้อาจจะเริ่มรู้สึกกันแล้ว ไอ้เจ้าบอดี้การ์ดที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ตัวจริงของมันก็คือสารที่เรียกว่าโพลีฟีนอลนี่แหละครับ มันคือสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก ๆ ที่มีอยู่ในวอลนัททำหน้าที่ปกป้องเซลล์ต่างๆ โดยเฉพาะเซลล์สมองของเราจากความเครียดและความเสียหายในแต่ละวันครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ประโยชน์ของวอลนัทยังไม่หมดแค่นั้นนะ มันยังมีความลับที่น่าทึ่งซ่อนอยู่อีกครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องลำไส้ แล้วก็การนอนหลับของเราด้วย บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วลำไส้มาเกี่ยวอะไรด้วย ต้องบอกว่าเกี่ยวมากเลยครับ เพราะสุขภาพของลำไส้เนี่ยส่งผลโดยตรงเลยนะครับ ทั้งกับระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็สภาวะอารมณ์ของเราในแต่ละวันเลย การทำงานของวอลนัทในลำไส้แบ่งง่ายๆ เป็น สอง ขั้นตอนแบบนี้เลยครับ หนึ่ง คือมันเป็นพรีไบโอติก พูดง่ายๆ ก็คือเป็นอาหารชั้นเลิศให้กับแบคทีเรียตัวดีในลำไส้เราครับ และพอแบคทีเรียตัวดีแข็งแรง มันก็จะไปช่วยส่งเสริมการผลิตเซโรโทนิน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อสารแห่งความสุข ซึ่งน่าทึ่งมากเลยนะครับ ที่สารนี้ส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นที่ลำไส้ของเราเอง และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่น่าประหลาดใจมากครับ รู้ไหมครับว่าในวอลนัทเนี่ยเป็นแหล่งของเมลาโทนินตามธรรมชาติด้วย ซึ่งก็คือฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมการนอนหลับของเราโดยตรงเลยครับ ดังนั้นการกินวอลนัทก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆ จากธรรมชาติสำหรับใครที่อยากนอนหลับให้ดีขึ้นครับ เอาละครับ พอเรารู้ประโยชน์เยอะขนาดนี้แล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะกินยังไงล่ะให้ได้ประโยชน์สูงสุด ไม่ยากเลยครับ เรามีกฎทอง สาม ข้อมาฝากกัน นั่นก็คือ การเลือก การตวง และการเลือกเวลาครับ ข้อแรกเลยนะครับ คือการเลือก อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ ต้องพยายามเลือกวอลนัทที่เป็นแบบธรรมชาติที่สุด คือไม่ปรุงแต่งอะไรเลย หลีกเลี่ยงพวกที่อบเนย โรยเกลือ หรือเคลือบน้ำตาลนะครับ เพราะสิ่งเหล่านั้นจะไปลดทอนคุณประโยชน์ดีๆของมันลงไป และจุดที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยก็คือ ไอ้เปลือกสีน้ำตาลอ่อนๆที่หุ้มเมล็ดอยู่นะครับ อย่าไปแกะทิ้งเด็ดขาดนะ เพราะตรงนั้นล่ะครับ คือแหล่งรวมของสารต้านอนุมูลอิสระหรือโพลีฟีนอลตัวจริงเลย ข้อ สอง ปริมาณที่เหมาะสมครับ ตัวเลขทองคำที่นักโภชนาการแนะนำกันก็คือ ประมาณ เจ็ด ลูกต่อวันครับ ใช่แล้วครับ แค่ประมาณ หนึ่ง หยิบมือเท่านั้นเอง นี่คือปริมาณที่กำลังดี ที่จะทำให้เราได้รับสารอาหารเต็มที่ แต่ไม่ได้รับแคลอรี่มากเกินไป ซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญมากในการดูแลน้ำหนักตัวในวัยนี้เลยครับ และกฎข้อสุดท้ายครับ คือเรื่องของเวลา กินตอนไหนดีที่สุด ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้ประโยชน์ด้านไหนเป็นพิเศษครับ ถ้าเรากินเป็นมื้อเช้า อาจจะใส่ในโยเกิร์ตหรือสลัด มันจะช่วยให้เรามีพลังงานสม่ำเสมอ สมองปลอดโปร่งไปทั้งวัน แต่ถ้าอยากจะเน้นเรื่องการนอน ลองกินสัก สองถึงสาม เม็ดก่อนนอนดูครับ เมลาโทนินในวอลนัทก็จะช่วยให้เรานอนหลับได้ลึกขึ้นนั่นเอง เอาละครับ ก่อนที่เราจะสรุปกัน มีอีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือข้อควรระวังบางอย่าง เพื่อให้เราได้รับประโยชน์จากวอลนัทอย่างเต็มที่และปลอดภัยที่สุดครับ สไลด์นี้ต้องให้ความสำคัญเลยนะครับ คือถึงแม้วอลนัทจะดีมาก แต่สำหรับบางกลุ่มก็อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ อย่างเช่น คนที่มีความเสี่ยงเรื่องนิ่วในไต คนที่เคยมีประวัติแพ้ถั่วเปลือกแข็ง หรือคนที่กำลังทานยาในกลุ่มละลายลิ่มเลือดอยู่ ทางที่ดีที่สุดเลยนะครับ คือปรึกษาคุณหมอที่ดูแลเราอยู่ก่อนเสมอ เพื่อความปลอดภัยครับผม สรุปง่ายๆก็คือการเพิ่มวอลนัทเข้าไปในชีวิตประจำวันเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนของว่างเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่มันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพ และคุณภาพชีวิตที่ดีของเราในระยะยาวเลย เป็นการเตรียมร่างกายให้พร้อม เพื่อให้เรามีสมองที่ยังเฉียบคม และหัวใจที่แข็งแรงไปจนถึงวัยเกษียณเลยทีเดียวครับ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ ก็ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ